สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา test ซินแบดหกดาวให้ดูนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะไปดูซินแบดที่ สี่ ดาวกันก่อนเนาะพอ test สี่ ดาวเสร็จแล้ว ผมจะอัพขึ้นไปเป็น หก ดาวเลยก็มา test ให้ดูอีกทีนึงนะว่าที่ หก ดาวเนี่ยเขาจะทำ damage ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน พี ซี ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ แอล ดี player dot net ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับบอสที่ผมจะ test ในวันนี้เนี่ยจะเป็น Skyclop นะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้ลอง test ไปบ้างแล้วนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะเท่าที่ผมได้ลองจัดวางดูล่าสุดนะ เฉพาะใน ไอ ดี นี้นะครับก็คือทีมที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นทีมทารีนแล้วก็เผ่ามอนเลอร์นะครับซึ่งทารีนจะทำ damage ไปได้ถึง สองพันเก้าสิบสอง ล้านนะครับผมแล้วก็โอดี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็เป็น หก ดาวทั้งหมดเลยนะสำหรับตำแหน่งการวางนะครับผมก็จะวางตามนี้เนาะเพื่อให้มันสามารถ combo กับเครื่องรางของตัวละครได้ด้วยนะครับอย่างเช่นโคโค่เนี่ยเขาจะมีเครื่องรางลด damage นะครับแล้วก็เพิ่มพลังงานเนาะสำหรับตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับผมก็เลยเอาทารีนหรือว่าตัว damage หลักของเราเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาทำ damage ได้ต่อเนื่องมากที่สุด และเราไม่อยากให้เขาตายเนาะให้เขาได้รับ heal จากไรเนียเนี่ยก็จะเอามายืนอยู่ด้านหลังของไรเนียนะครับซึ่งเครื่องรางของไรเนียนะครับเขาก็จะ boost เอ ที เค ของตัวละครนั้นๆเนาะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะสำหรับเซตที่เป็นระดับมหากาพย์ขึ้นไปนะครับดังนั้นผมก็เลยเอาโอดี้นะมาวางไว้ตรงนี้ และก็หน้าสุดเนี่ยจะเป็นมิโครานะครับสำหรับ artifact ผมยังไม่มีคลื่นนะครับถ้ามี artifact คลื่นนะผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเหมาะกับการนำมาตีบอสมากกว่านะครับเพราะว่ามันมี debuff เปียกโชคเนาะที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage แรงมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีนะถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยอาจจะใช้เป็น artifact นั้นก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ผมจะใช้เป็นคาถาเขียวคาจีไปก่อนนะสำหรับการ test ในครั้งนี้นะครับโอเคซึ่งทีมแรกเนาะที่ test ไปเนี่ยก็จะเป็นทีมนี้แหละที่ทำ damage ได้เยอะมากที่สุดแล้วนะทีนี้เนี่ยผมได้ลองเปลี่ยนเอาทารินออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นลิลลี่เมย์เข้าไปแทนนะครับผมผมก็จะวางลิลลี่เมย์ไว้ที่ตำแหน่งนี้เลย พอเปลี่ยนมาใช้เป็นลิลลี่เมย์แทนทารินนะครับ damage เนี่ยก็ลดลงไปเยอะเลยนะลิลลี่เมย์จะทำ damage ได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แค่นั้นเองนะครับแล้วก็โอดี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะ แล้วทีนี้รอบที่ สาม ที่ผม test เนี่ยผมก็ใช้เป็นซินแบดสี่ดาวเนาะมาลอง test ดู ซึ่งแน่นอนว่า damage เนี่ยมันต้องหายไปเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าซินแบดยังเป็นแค่สี่ดาวอยู่เนาะแต่ว่าให้ดู damage โดยรวมก่อนนะ ซึ่งซินแบดเนี่ยผมก็จะเอาไปวางไว้แทนที่ตำแหน่งของลิลลี่เมย์นะครับซึ่งเขาก็จะทำ damage ได้อยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองเนาะแล้วก็มีโอดี้นะครับที่มันอาจจะ อาร์ เอ็น จี เนาะก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง พันหนึ่งร้อย นะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู replay ของรอบนี้ก่อนนะครับเนี่ยซินแบดผมเอาวางไว้ตำแหน่งหน้าโคโค่นะครับให้เขาได้ลด damage เลยก็เพิ่มพลังงานเนาะก็ไปวางแทนลิลี่เมย์ในรอบที่แล้วนั่นแหละนะครับซึ่ง damage เนี่ยก็แอบหายไปเยอะเลยนะครับอาจจะเพราะว่าเขายังเป็นสี่ดาวอยู่ด้วยแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราไปอัพเป็นหกดาวเนี่ยเราจะเอามาลองกันอีกทีหนึ่งนะว่า damage จะสู้ลิลี่เมย์หรือว่าตัว damage อื่นๆได้หรือเปล่าอย่างเช่นโอดีอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับซินแบดนะครับเวลาที่เราเอามาตีบอสเนาะบอสเนี่ยเขาจะโดน debuff ทั้งสองอันเลยนะที่เป็น debuff สีแดงนะซึ่งมันจะอยู่ด้านบนนะมองไม่เห็นแล้วก็เป็น debuff เขียวนะครับที่เป็นรูปโล่อยู่ด้านล่างเนาะซึ่งบอสเนี่ยมันก็จะโดนทั้งสอง debuff เลยนะครับทำให้โดน damage แรงขึ้นด้วยแล้วก็โดน debuff จาก effect skill นู่นนี่นั่นด้วยนะถามว่าโดนอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่อง skill ของซินแบดเนาะก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะผมก็ได้ทำ preview skill ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ test รอบนี้เนาะก็ทำ damage โดยรวมได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะสำหรับซินแบดแต่ทีนี้เนี่ยผมก็ได้ลองเปลี่ยนมาอีกทีนึงนะครับโดยการเอาโอดี้ออกเนาะแล้วก็ใส่ลิลลี่เมย์เข้ามาแทนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย damage ก็หายไปอีกเหมือนกันนะ damage โดยรวมจะลดลงมาจาก สี่พันสองร้อย เนาะลงมาเหลือแค่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับตรงนี้อาจจะเพราะว่าเราเอาโอดี้ออกซึ่งโอดี้เนี่ยเขาจะได้โบนัสสังกัดนะครับแต่พอเราเอาลิลลี่เมย์เข้ามาใส่แทนซึ่งมันเป็นเผ่าไวเดอร์เลยก็ซินแบดที่เป็นเผ่าไลท์เบลเลอร์ด้วยเนี่ยเออโบนัสสังกัดเขาก็ลดลงไปนะครับ damage โดยรวมมันก็เลยหายไปด้วยนะครับซึ่งพอเราเอาลิลลี่เมย์เข้ามาแทนโอดี้เนี่ยลิลลี่เมย์จะทำ damage ได้ที่ สองพันสามร้อย นะและก็ซินแบดเนี่ยจะยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆเหมือนเดิมนะครับผมและก็รอบล่าสุดที่ผมได้ลอง test ไปนะครับก็คือสลับตำแหน่งกันนะตอนแรกเนี่ยผมเอาลิลลี่เมย์มาเชื่อมกับไลเนียนะครับซึ่งเราเอามาแทนโอดี้เนาะแล้วก็ซินแบดวางไว้ที่เดิมนะครับลิลลี่เมย์เนี่ยทำ damage ได้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอบล่าสุดที่ผมได้ test ไปเนี่ยก็คือผมเอาซินแบดสลับมาแทนลิลลี่เมย์นะครับลิลลี่เมย์มาวางไว้ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เอาซินแบดเนี่ยมาเชื่อมกับไลเนียให้เป็น damage หลักไปเลยนะแต่ปรากฏว่านะครับทุกคนการเชื่อมแบบนี้ไม่ได้ทำให้ damage โดยรวมเยอะขึ้นเลยนะครับแถมน้อยลงไปอีกนะแล้วก็ซินแบดเนี่ยอาจจะทำ damage เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็แค่นิดเดียวเท่านั้นจาก หนึ่งพัน ต้นๆเนาะก็เพิ่มขึ้นมาแค่เป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แค่นั้นเองแต่ลิลลี่เมย์เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เชื่อมไลเนียนะครับก็ยังทำได้เยอะอยู่ดีนะก็ยังอยู่ที่ สองพัน บวกๆถ้าเราเชื่อมไลเนียเนาะจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย ประมาณนั้น ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยผมเลยมองว่าซินแบดไม่ค่อยเหมาะนะครับที่เราจะเอามาเชื่อมกับไลเนียเท่าไหร่นะหลักๆเลยก็เพราะว่าซินแบดเนี่ยเขาจะมีจังหวะที่กระโดดออกมานอกสนามเพื่อพิจารณาศัตรูนะครับว่าเออต้องแปะ debuff อะไรยังไงเนาะซึ่งในจังหวะที่เขากระโดดออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำ damage นะครับในจังหวะนี้ damage มันก็จะหายไปเยอะมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะเชื่อมกับไลเนียไว้ก็ตามเนาะและในเรื่องของ damage อะไรเงี้ยด้วยความที่ซินแบดเขามี debuff ที่จะทำให้มอนได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นในตัวอยู่แล้วผมเลยคิดว่าเอ่อ damage อีกตัวนึงเราควรเอาตัวอื่นน่ะที่เป็น damage ตัวที่สองเนาะเออมาเชื่อมกับไลเนียมากกว่านะครับให้เป็นตัวที่ทำ damage อยู่บนสนามได้ต่อเนื่องมากที่สุดนะครับเราถึงจะเอามาเชื่อมกับไลเนียได้ดีเนาะโอเคอันนี้ก็คือซินแบดอยู่ที่สี่ดาวเนาะ damage ก็อยู่ที่พันต้นๆนะครับเชื่อมไลเนียได้พันสามนะแล้วทีนี้เนี่ยเรามาดูที่หกดาวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกขึ้นไปให้ดูเลยนะเอออัพสุดขึ้นไปที่แบบว่าบวกยี่สิบห้าเลยนะทุกคนโอเคเรียบร้อยนะครับตีบวกยี่สิบห้าเนาะกลายเป็นหกดาวแล้วนะครับค่า status อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะเออเลยก็ในเรื่องของเครื่องรางซินแบดนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่ทราบนะผมมีเครื่องรางซินแบดด้วยนะอะไรก็เอฟเฟกของเครื่องรางซินแบดเนี่ยก็คือเขาจะขจัด debuff เกือบทั้งหมดบนตัวฮีโร่แล้วก็มอบความไวแปดสิบหน่วยให้กับฮีโร่ตัวนั้นได้เป็นเวลาสี่วินะครับเมื่อ เอช พี ของฮีโร่ตัวนั้นลดลงต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกเนาะซึ่งมันก็ไม่ได้มีการเพิ่ม เอ ที เค หรือว่าเพิ่มอะไรเยอะแยะนะครับเป็นแค่การลด debuff เนาะแล้วก็มีการเพิ่มความไวให้แปดสิบหน่วยแค่นั้นเองโอเคทีนี้เรามา test กันอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ซินแบดเป็นหกดาวเทียบเท่ากับ damage ตัวอื่นแล้วนะครับซึ่งผมก็จะวางซินแบดไว้ที่หน้าโคโค่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลิลลี่เมย์ออกนะเพราะว่าผมอยากจะให้เขาเนี่ยได้เป็นโบนัสสังกัดด้วยนะครับโดยการเอาโอดี้เข้ามาใส่แทนนะเออก็จะเป็นโบนัสสังกัดแบบสี่ตัวละครนะครับเผ่าเดียวกันสี่ตัวเนาะซินแบดเป็นตัวเดียวที่ไม่ใช่เผ่าเดียวกันประมาณนั้นนะครับอ่ะก็จะลองแบบนี้ไปก่อนนะครับมาดูกันว่า damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมากน้อยแค่ไหนนะโอเคนะครับเนี่ยซินแบดออกไปจิ้มแป๊บๆนะครับแล้วก็กระโดดออกมานอกสนามเนาะในจังหวะที่เขากระโดดออกมาเนี่ยอย่างที่บอกนั่นแหละว่าจังหวะนี้เขาจะทำ damage ไม่ได้นะครับเขาก็เลยแบบว่าไม่เหมาะที่จะเอาไปเชื่อมกับไลเนียเนาะเออเราเอาตัวที่แบบว่าทำ damage ได้ต่อเนื่องมากที่สุดนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ตัวนั้นตายอย่างเช่นโอดี้อะไรเงี้ยเออเอามาเชื่อมกับโอดี้มันจะดีมากกว่านะเพราะว่าเขาสามารถทำ damage ต่อเนื่องบนสนามได้แทบจะทุกเวลาเลยนะครับส่วนซินแบดเนี่ยก็ให้เขาเป็นตัว ดี พี เอส รองไปนะครับก็คือเป็นตัว damage รองเป็นตัว damage ตัวที่สองอะไรทำนองนั้นนะเพราะว่าด้วย skill ของซินแบดเนี่ยก็ไม่ได้มีการเพิ่ม damage ทุก skill อะไรอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการแปะ debuff เป็นสาย debuffer ซะมากกว่าเนาะแล้วก็มีการแบบว่าทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยทำ damage แรงขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งมันไม่ใช่แบบ damage จ๋าๆเหมือนกับลินลี่เมย์หรือโอดี้อะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับ damage โดยรวมก็มีการเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบแปด เอ็ม เนาะแล้วก็ damage เนี่ยโอ้โหทุกคน จากสี่ดาวเพิ่มขึ้นมาเป็นหกดาวเนาะขยับขึ้นมาจากประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม เนาะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม แค่นั้นเองนะครับคือต่างจากโอดี้เยอะมากๆเลยนะอันเนี้ยคือมีเครื่องรางแล้วนะ damage ไม่ได้เยอะนะครับเห็นไหมคือเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่ damage หลักเนาะคือถ้าจะเอามา support ให้เพื่อนเอามาเป็นแบบตัว debuffer เป็นตัว ดี พี เอส รองอะไรแบบเนี้ยคือจะดูเหมาะสมกว่าเนาะแต่ว่าถ้าจะปั้นขึ้นมาเพื่อเป็นตัว ดี พี เอส หลักเนี่ยผมว่า ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ลองเอามาเชื่อมกับไลเนียเลยนะครับอ่ะมาดูว่าเชื่อมกับไลเนียเนี่ยจะเพิ่มได้เยอะมากเท่าไหร่เนาะแล้วก็เอาโอดี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับโอเคมาดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับผมว่าพอเอามาเชื่อมกับไลเนียแล้วเนี่ยเขาจะเพิ่มได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตามปกติแล้วมันน่าจะเพิ่มสักประมาณเอ่อ สองพัน เอ็ม นะเมื่อกี้ หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม นะครับอาจจะเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับไม่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หรือถ้าจะ อาร์ เอ็น จี เยอะๆเนี่ยเออติดคลิปบ่อยๆก็อาจจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนั้นนะครับคิดว่าน่าจะไม่เกินนี้เนาะ
完璧なのは当然です。
โอเค damage โดยรวมก็อยู่ที่ สี่พัน เอ็ม นะครับ หายไปประมาณ สามร้อย นะ ทีนี้เรามาดูสถิติกันบ้าง ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมเกือบ เจ็ดร้อย เนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อย work อยู่ดีนะ โอดี้เนี่ยไม่ได้เชื่อมกับไลเนียจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ แต่ถ้าเราเอาไปเชื่อมกับไลเนียเขาจะขึ้นมาเป็น สองพัน เอ็ม เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเอาไลเนียไปเชื่อมให้ตัวอื่นเนี่ยคุ้มกว่าเนาะ เอามาเชื่อมกับซินแบดไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อาจจะมีการเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่มันไม่ได้เพิ่มเยอะเหมือนกับตัว damage ตัวอื่นๆนะครับอ่าแล้วทีนี้นะครับมา test อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าเราไม่ใช้ไลเนียอ่าสมมติว่าเราอยากจะเอาซินแบดเนี่ยมาแทนไลเนียนะครับจะได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมจะจัดทีมแบบเดิมเลยนะครับผมโดยการเอาโอดี้มาวางไว้ตรงเดิมเนาะแล้วก็เหมือน step แรกนะครับที่เราใช้ลิลลี่เมย์นะมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ซินแบดเนี่ยเอามาวางไว้ตำแหน่งที่แทนที่ไลเนียเลยนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งอะไรนะเออเอาให้มันเหมือนกันเป๊ะๆแค่เปลี่ยนตัวละครนะครับมาดูกันว่าแบบนี้เนี่ย damage โดยรวมจะหายไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม damage รวมทั้งทีมเนาะก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมแล้วก็ damage ของแต่ละตัวเนี่ยก็ลิลลี่เมย์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับโอดี้ลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แค่นั้นเองคือแบบหายไปเยอะมากนะแล้วก็มีซินแบดนะครับที่อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า เอ็ม นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่สู้ไลเนียอยู่ดีนะมาดูไลเนียตอนแรกนะครับที่ผมใช้ทีมนี้เนาะเนี่ยนะครับมีไลเนียไม่มีซินแบดนะครับมีลิลลี่เมย์เหมือนกันแล้วก็มีโอดี้เหมือนกันด้วยนะครับต่างกันแค่ซินแบดกับไลเนียนะตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย เลยนะครับซึ่งลิลลี่เมย์จะทำ damage ได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะแล้วก็โอดี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับคือแบบว่าต่างกันเยอะมากเลยนะอันนี้ สี่พันสี่ร้อย นะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับผมนั่นหมายความว่าเอาจริงๆแล้วซินแบดเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นคล้ายๆกับไลเนียก็ตามนะแต่ผมคิดว่าไลเนียก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับในเรื่องของการทำ damage โดยรวมแล้วก็นำมาตีบอสเนาะคือสองตัวนี้มันแค่ skill คล้ายกันเฉยๆนะแต่ว่ามันไม่สามารถเอามาแทนที่กันได้นะครับถ้าใครอ่าน skill ดีๆเนี่ยจะรู้ว่าสองตัวนี้นะครับมันเอามาแทนที่กันไม่ได้นะทุกคนเออ skill มันแค่แบบคล้ายกันเฉยๆแต่แบบมันคนละกรณีกันเลยแล้วก็มันใช้งานกันคนละแบบนะถ้าเพื่อนๆจะกังวลนะครับว่าเอ้ยซินแบดจะมาแทนไลเนียหรือเปล่าไม่ต้องห่วงแทนกันไม่ได้แน่นอนไลเนียเนี่ยก็ยังช่วยให้ทีมทำ damage ได้เยอะกว่าอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะปั้นซินแบดมาใช้แทนไลเนียไปก่อนเนี่ยเพราะอาจจะยังปั้นไลเนียไม่ได้แบบนี้ก็พอใช้งานได้นะครับคือมันไม่ได้แทนที่กันได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันเอามาใช้แก้ขัดได้อะไรประมาณนั้นเนาะก็ช่วยซับทีมได้นิดนึงนะครับโอเคทั้งหมดของซินแบดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสเนาะก็มา test หกดาวให้ดูเล่นๆนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะแต่ว่ามันก็เป็นแค่ข้อมูลสำหรับตอนนี้นะย้ำแค่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้มีการ test กันออกมาเยอะมากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะครับเผื่อว่าอาจจะมี combo อะไรแปลกๆออกมาหรือเปล่าหรืออยู่ๆเขาก็จะมีทีมที่แบบทำให้เขาดึงประสิทธิภาพออกมาได้เยอะมากกว่านี้แล้วก็ค่อยรอติดตามกันต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ